กราบสวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำการนิเทศปพห้านะครับ รอบที่สองนะครับ จากเดิม ที่เราจะต้องดำเนินการปริ้นนะครับออกมานะครับ เพื่อในการให้เกิดความง่ายนะครับ แล้วก็ลดการใช้ทรัพยากรที่สิ้นเปลืองนะครับ รอบนี้เราจะไม่มีการปริ้นออกมานะครับ ในการนิเทศรอบที่สองนะครับ เราจะปริ้นรอบสุดท้ายรอบเดียวนะครับ วิธีการนะครับให้คุณครูทุกท่านเข้าไปที่ เอช เอส ก่อนนะครับ แล้วกดคำว่าสำหรับโรงเรียนนะครับ แล้วก็กรอกรหัสนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบครับ ถ้าขึ้นแบบนี้ให้กดปิดนะครับ แล้วก็ cancel นะครับ มันก็จะเข้าสู่ระบบได้นะครับ แล้วก็มาที่ รายงานนะครับ ดาวน์โหลดปพห้าในแต่ละรายวิชาของคุณครูนะครับ ที่คุณครูสอนให้ครบเลยนะครับ ครบทุกรายวิชาเลยนะครับ กลุ่มห้องก็ทั้งหมดนะครับ แล้วกดคำว่า พี ดี เอฟ นะครับ คุณครูดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะดาวน์โหลดทุกอันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตแค่สองวิชาก่อนนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ทีนี้คุณครูมาที่เว็บโรงเรียนนะครับ หรือลิงก์ในกลุ่มไลน์ที่ผมส่งให้นะครับ ลิงก์ในกลุ่มไลน์ก็คือในโน้ตนะครับ ในโน้ตก็ได้นะครับ ในโน้ตนี้นะครับ ก็จะมีลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าไม่เข้าในโน้ตก็เข้าในเว็บโรงเรียนได้นะครับ ถ้าท่าน ก็เข้าเว็บโรงเรียนนะครับ แล้วก็ เกษม ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ เข้ามาท่านก็จะมีเมนูอยู่ข้างล่างนะครับ เขียนว่าระบบ งานวัดประเมินผลนะครับ กดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีเมนูของงานวัดผลนะครับ ให้ดูให้ท่านเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ คือระบบนิเทศปพห้าครั้งที่สองออนไลน์นะครับ ให้ท่านคลิกเลือกเข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเมาส์ให้ก่อนนะ เอาตัวนี้นะครับ นี่นะครับปพห้าออนไลน์กดตรงนี้นะครับ ท่านก็จะได้หน้านี้มาครับอันดับแรกครับให้ท่าน พิมพ์ชื่อนามสกุลครับ ผมพิมพ์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดกลุ่มสาระครับ รหัสวิชาครับที่ท่านต้องการส่งนะครับ ก็คือไฟล์ที่โหลดมาเนี่ยครับ ของผมก็จะเป็นวสามสามหนึ่งหนึ่งศูนย์สามนะครับ ก็พิมพ์ครับว สามหนึ่งหนึ่ง อ่านะครับ ชื่อวิชาผมก็จะเป็นการออกแบบและเทคโนโลยีนะครับ นี่นะครับ อ่าก็อัปโหลดนะครับ กดตรงคำว่าเลือกไฟล์นะครับ อันนี้เราเลือกแค่ไฟล์เดียวนะครับ ต่อหนึ่งวิชานะครับ สามสามนะครับ อันนี้เราก็เว้นไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเรามีไฟล์เดียวเราก็ตัวนี้ไม่อัปโหลดครับ อันนี้เป็นลิงก์เผื่อนะครับ ลิงก์เพิ่มเติมเราไม่มีเราก็ไม่ใส่อะไรนะครับ แล้วกดคำว่าส่งข้อมูลนะครับ แล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ขึ้นสัญญาณว่าบันทึกเรียบร้อยนะครับ อ่าส่งข้อมูลสำเร็จนะครับปพห้าคุณ อันนี้วิชาที่สองครับ แล้วก็วิชาที่สองเหมือนเดิมครับ เรามีกี่วิชาแล้วก็ใส่นะครับ วิชาที่สองของผมก็จะเป็นที่ผมดาวน์โหลดมาก็จะเป็นวสองสามหนึ่งศูนย์สามนะครับว การออกแบบเหมือนเดิมครับชื่อวิชาครับอันนี้ของม สาม แล้วก็เลือกไฟล์นะครับเลือกไฟล์ก็เป็นที่เราโหลดมาจาก เอเจนต์ นะครับวสองสามหนึ่งศูนย์สามการการออกแบบนะครับแล้วเราก็กดส่งข้อมูลนะครับ นี่สมมุติว่าเราส่งครบทุกวิชานะครับ เรียบร้อยนะครับ สมมุติว่าเราส่งครบทุกวิชา แล้วนะครับให้เราเลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับ พิมพ์ชื่อเรากดค้นหานะครับ นี่นะครับ ถ้าเราส่งแล้วมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี้เราจะตรวจสอบยังไงนะครับเราก็ดูสถานะนะครับรอตรวจนะครับ นี่นะครับก็จะขึ้นมาให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับดำเนินการตรวจ นะครับดำเนินการนิเทศนะครับปพห้ารอบที่สองนะครับ ถ้าเรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นว่าเรียบร้อยสีเขียวนะครับแต่ถ้าเราแก้ไขก็จะขึ้นสีแดงแบบนี้นะครับ นะครับหวังว่าโปรแกรมนี้จะช่วยให้คุณครูทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ลดการใช้เอกสารนะครับ ถ้ามีปัญหาด้านไหน ต้องการ คำแนะนำนะครับก็ติดต่อที่งานวัดประเมินผล นะครับขอบคุณมากครับ